อันนี้ก็น่าจะเป็นรายการรีวิวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เป็น คือผมชอบไปออกกำลังกายแล้วก็ ทำงานแม้แต่ทำงานโดยที่ไม่ออกกำลังกายก็จะมีในเรื่องที่ต้องให้บาดเจ็บบ่อยๆ เช่น ตอนนี้ทำงานคอมพิวเตอร์เยอะๆ ก็จะเกิดอาการออฟฟิศซินโดรมมีการปวดแขนข้างเดียว เนี่ยใช้เมาส์ใช้อะไรพวกนี้ มีอาการตึง ก็จะใช้ยานวดอยู่หลายชนิดมากเลยยาหม่องอะไรก็ลองมาหมดแล้ว แต่ได้มาอันเนี้ยที่มันรู้สึกโอเคขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นยาหม่องเลียงผาตาแม่กุหลาบไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ให้ดูฉลากไว้นะ ยาหม่องเลียงผาตาแม่กุหลาบแล้วก็มีรูปเลียงผาอยู่ตรงนี้ สรรพคุณเขาบอกว่าใช้บรรเทาอาการ ไขข้อเสื่อม ปวดตามข้อช่วยสมานกระดูกที่แตกหรือหักโรคเกาต์ปวดคอนิ้วล็อกเคล็ดขัดยอกเนี่ยตรงเลย พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนี่ก็เหมือนยาหม่องทั่วๆไปแต่ว่า อันนี้น้ำหนัก200กรัมครับเท่าที่ผมใช้ดูอ่ะ ใช้มาระยะหนึ่งแล้วมัน รู้สึกโอเคไง กลิ่นมัน ชัดเจนนะครับ กลิ่นหอมแบบยาหม่องนะแต่ มันค่อนข้างจะออกฤทธิ์แรงขึ้นนะครับ เนี่ยแรงเลยล่ะไปเตะบอลก็ เอาแทนน้ำมันมวย ได้ด้วยนะก็ทดสอบมาแล้วหลายครั้งนะครับ คือมันออกฤทธิ์ดีโดยเฉพาะเวลาโดนยุงกัดเนี่ยมัน ค่อนข้างจะโอเคสำหรับผมนะครับ สีก็จะเป็นประมาณเนี้ย คล้ายๆกับแยม กลิ่นก็เป็นยาหม่องที่ กลิ่นแรงแต่ไม่ได้เหม็นหอมนะครับหอมใครที่ชอบกินยาหม่อง ถ้าชอบกลิ่นน้ำมันนวดก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ พิกัดสำหรับสั่งซื้อก็ จะแปะเอาไว้ให้อีกเหมือนกันข้างใต้ เวลาไปเล่นกีฬาก็ใช้ครับใช้เหมือนกัน ยาหม่องเลียงผาตาแม่กุหลาบนะครับ สวัสดีครับ